โอ้โหเจ้ากระรอก เนี่ยแม่ มา นั่ง ร้อง รอเรียกคู่อยู่ตรงนี้นะ ไม่มีใครสนใจเลยฮะนะ ร้องไปตั้งนานนะไม่มี ใครมาเลย รอกันไปเรื่อยๆ นี่แหละธรรมชาติแถวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะกระรอกเยอะ เพราะว่า อาหารเยอะจริงๆมีไม้ป่าเยอะ กระรอกก็เยอะ ก็ต้องเข้าใจธรรมชาติฮะนะ ไปแล้ว นู่นนะค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆนะ ไต่อย่างใจเย็น รออะไรอยู่ อ้าว เนี่ย มีตามมาอีกหนึ่งตัวนี่ฮะ ดูสิ จะไปไหน จะตามไปหรือเปล่า ตามไปแล้ว โน่น ไต่ตามกันไปฮะนะ โน่นโอ้โหดูโดด